Listen, Boppers, you need more than muscle to survive on the streets.
และนี่คือ ที่ที่หนึ่งที่พวกเรา นั้น
Sometimes a good scout with a keen eye can save your whole team.
ได้มา รวมตัวกัน ทุกคนคือกุญแจและไอ้เหี้ยนี่คือ ช่างตัดผม
Here's how Fox joined up with the Warriors.
ไม่รู้ใครแต่มันอยากเข้า Warrior
Fox, you want a vest?
ฟังนะมึงอะ
You gotta earn it.
ไอ้ฟ็อก
What am I doing?
มึงตัดผมให้ กู
I'm ready. Giving this pick a vest?
กูพร้อม เฮ้ยมันตัดผม เก่ง นะเพื่อนคี
Leon, this dude's a punching bag, not a warrior.
ออนก็ไม่มีผมให้ตัดด้วยกูมึงน่าจะตัดผมทรงเดิมได้
We got a score to settle with the Savage Huns, and I want to hit them where it hurts, their pockets.
เอาจริงๆกู ก็ไม่มีผมเพราะ กูใส่หมวก อยู่เห็นไหม
If you make it,
ไม่เคยเห็นไม่มีใครเคยเห็นผมกู เพราะถ้าเกิดมีคนเห็นผมกูมึงตาย
obviously you're a warrior.
If not, you're obviously a faggot.
มึงเชื่อเขา เถอะ
Hey,
เขาไม่มีผมจริง
I said I can handle it. I've seen chicks with more muscle.
เออมุก เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ตลกจริงเลยคนภาคนี้แม่งงู
Hey, maybe he does need some muscle to help him out.
เฮ้ย เพื่อน
We just sent Chubby here to babysit him.
ตัดผมให้นี่แล้วก็ตัดขนให้ด้วยนะแม่งลุงนางเหลือเกิน
Hey, Jax, you know, that ain't a bad idea.
เฮ้ยไอ้แจ็คมึงรู้ไหมมึงพูดอะไรเนี่ย
Soldier up, vermin.
เป็นความคิดดีๆมึงไปเลยเพื่อน
And, uh, almost forgot, you gotta wear these.
ส่วนกู จะไปที่อื่นใส่เสื้อนี้นะ
Oh, man.
โอ้โคตรทุเรศเลยว่ะ เสื้อโคตรโคตรเชี่ย เสื้ออะไรครับเนี่ย ไปเราไปตัดผมให้พวกเวนั่นดีกว่า โดยฟ็อกบาร์เบอร์ อุ้ยเขตใช้หน้าทาวะเนี่ย
Hey, dudes, you need some stuff.
อุ้ยเอา
I got some real good flash. Need a hit?
อยากได้ยี่สิบบาทเหรอเย้ย
Come on, brother, just buy a little bit. I need to eat, man.
Get your head cracked wearing that bullshit. Is that what? Check out this shirt.
เอ้ยมึงดูนี่ดิวะ
Funny guys, huh?
ดูสองตัวนี้ดิ เชี่ยแก๊งคน จีน
Funny guys leave Chinatown on their backs tonight.
นี่มันชาได้ทาวพูดพูดเรื่องอย่ายุ่ง
We got trouble coming over.
อ้าวเฮียอะไรเนี่ย
Take them down!
หาเรื่องเล
You ain't going nowhere.
ยโอ้โหแม่งกระโดดถีบอ่ะ เออ โอ้ยไอพวกนี้แม่งชอบเล่นหมัดมวยแบบพี่เลนพี่เลน อืม อืม
Shit, yeah!
โอ้โหอะไรของมึงโอ้ยไปเฮียแม่งเลิก
你真係唔甩㗎！
มึงเลิกโดดถีบสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอะมานี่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 ไปเลยโลมนุษย์ ตัวใหญ่เหรอเราอะ เออ ยืมอาวุธหน่อย ชิงชิง เออโอ้ยเฮียโดนถีบกูเยอะ ยังอยู่อีกกับมึงเนี่ยหลับไปซะมึงอะ
Get up.
มานี่อีกตัวนี้อีกตัว ไปไหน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 
You're just a joke.
ฮะ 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 เอาหลับ <laughs> อยู่ก็หลับอะไรวะ ไอ้พวกนักเลงเมืองจีน
You don't want to keep going, man.
ล่วงมาซะมึงอะไอ้เวน นี่ทำอะไร สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยคุยด้วยไปเนี่ย
You fellas looking to score?
อุ้ยอ้าวกูกดผิด
Hey, buddy, come here. I got what you need.
สเปรย์ ห้าบาท
I'll sell you some paint, man, real cheap. That's cool, man. If you change your mind, you know where to find me.
เดี๋ยว นะ มาดูก่อนมาให้ทำอะไรมาให้ทำอะไรบ้าง กระทืบพวกวัยรุ่นจีนเหรอวะ อี เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยแค่เดินมาดีๆ โอ้โห อยู่ๆก็ มาซิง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 กับเราเลย เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครอ่ะโอ้ย เออโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่พ้นกูยังไม่พ้น เออโอ้ยเอากระทะมาตีหัวกู เออหยิบแป้งไหม เออเดินมาดีๆเยี่ยมเลย มึงอะมึงอะมึงอะ หลับเปล่าหลับเปล่ามานี่มานี่มึงอะมานี่มานี่อ้าว หลับแล้วเหรอหลับแล้วเหรอยังไม่สนุกเลย โอ้ยโอ้ยอย่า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 เย็นพวก โอ้ยอย่า ระยะอย่า ระยะ
Take 'em down!
อ้าวเดี๋ยวลุงโทษโทษโทษ ลุงไม่เกี่ยวก็ออกไป อะไรก็มา แล้ว
Bust it up!
พังให้เละเอาให้เละเอาทุกอย่างให้เละ ร้านพวกมันไม่จำเป็นละ พวกไอ้พวกอาหารจีน พวกแก๊งคนจีน พ่นสาเป อย่าเลยอย่าเลย อ่า ว้ายเลย พ่นสาเปโอ้ยเลย อุ้ยเฮียไปหมด
Uh.
ขับมาพ่นต่อ เก็บตัวเยอะเลยเนี่ย โอเค เสร็จ ไม่มียาหรอวะ
Bust it up!
พังให้เละ
Smash everything I can, everything!
พังเลยพังเลยพังเลย
Let's go. Follow me.
ไปก่อนไปก่อน <laughs> ใส่เสื้อล่อตีเลยนะกูเนี่ย นี่ลุงนี่ไม่ใช่ ลุงครับ อ่า
You will be
โทษนะครับลุง แต่คือว่าผมอยากได้สเปรย์ฟรีอะลุงอืม อืม พังร้านแม่งเลยกันอืมอืมพังร้านแม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะลุงมิม มาต่อเนี่ยเอ้าชิบหายแล้วไม่ได้ละโอเคไม่เป็นไร ไปเอ๊ะไหนๆก็มาแล้วเออไปอีกร้านดีกว่า โยนทิ้งแม่งเก็บมาเก็บมา โทษนะครับลุง ขออย่าลือช่วยอย่าเกะกะ
Let's go.
อื ม
Follow me.
เออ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 
See ya.
You.
เฮ้ยเดี๋ยว
Bust it up!
I'm gonna smash everything I can.
โดนลุม โดนลุม โอ้ย อย่าเกะกะดิวะ เออ ขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวเข้าใจไหมอย่าห้าวอย่าห้าวถิ่นพวกมึงก็จริงแต่กู คือ
Let's go. Follow me.
The Warrior
Right behind you.
เชี่ยสะบักสะบอมเต็มตัวเลยกู ร้านหนึ่งร้านหนึ่ง ว่าแล้วไม่ต้องให้ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับร้านพวกนี้ไม่นายซื้อไม่ได้ให้อะไรให้พังร้านเองปะโถ
Hey, dudes, you need some stuff.
ใช่อยากได้ยาเพื่อนประเด็นคือ
Flash, man, wake your
ยาไม่ตังไม่ไม่ไม่มีตังค์
I don't want nothing to...
อืม อ้าวเฮ้ยไปไหน มึงไปไหนเดี๋ยวเอาเอาอย่าเกะกะดิ เฮ้ย ส่งยามาอยากได้ยา เอาคือโดดสโคตรลายแม่งเลยเกะกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแจ้งเหรอจะแจ้งเหรอ
You better run.
ชิบหายแล้วพวกเฮียนี่มาแล้วเวรแล้ว โอ้ย โอ้ยแม่งพลิกล็อกกู โอ้ยเพื่อนโดนกู โอ้ยเอาแม่งกระโดดไปไหนอะ มาผีมาผีน้องมาพี่น้อง มาผีน้องมาผีเออสวย เอาลูกมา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 อ้าวแม่งหลับแล้วไอ้เวน อืม เออกูจะ ล่วงอยู่แล้วอะไรมาตรงดิ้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 งหน่องอะไรไม่รู้มึง เอางี้นะเพื่อน
Bust it up!
ทำลายให้หมด
I'm gonna smash everything I
อืมเกกะอาหารจีนไม่อร่อยแต่กูบอกเลยว่าร้านลุงร้านก๋วยเตี๋ยวลุงแถวบ้านกูอร่อยกว่าอืมพังซะ
Oh yeah!
พอไป
Let's go. Follow me.
You You ain't going nowhere!
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโดนแก๊งคนจีนไล่กระทืบแล้วกูรอบนี้ อย่าบอกนะว่า
If they catch us, we're finished. Better duck outside.
วิ่ง ไม่บวก วิ่งไม่ไม่สนใจเฮียอะไรก็แล้ววิ่งก่อน
Gotta find someplace to hide, or it's over.
ไม่บวกไม่อะไรทั้งนั้นกูยังไม่อยากโดนกระทืบ นี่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  ตามป่าวะ โอเคไม่ตาม นี่นี่นี่หนีไปซ่อนไหนดีวะเนี่ย ใช่กูก็อยากได้ยา เอายาเพิ่มเลือดมา อืม โอ้ยเอ้ย
Two warriors.
โดนยำตีน
If they catch us, we're finished. Better duck out of sight.
ไหววะไหววะโอ้ยโดนเปิดก่อนเลยอืมโอ้โหแป้งเยอะเว้ยอืมอืมโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามากลางลงเข้ามากลางลงทำไมเข้ามากลางลงทำไมกูเข้ามากลางลงทำไมโอ้ยแป้งยำตีกูเออโอ้ยโอ้ยแป้งยำตีกูแป้งยำตีกู
Take them down!
เออโอ้ยเออเออโอ้ยแม่งกระโดดถีบ
Going nowhere!
เออเออโอ้ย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 ลุกอือเออเอาเหรอไอ้ไอ้เวนโอ้ย
You don't want to keep going, man.
โอ้ยแม่งกระโดดถีบ
All right, you should stay there.
โอ้โหแม่งกูจะใส่ท่าไม่ตายก็ไม่ได้ปิกาจูเลยอะเออรู้จักปิกาจูเลยเหรออือหืออืมโอ้โหแม่งกระโดดถีบอีกแล้วทำไมทำไมโอ้ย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 เออหยิบหยิบไก่ย่างเหรอเออทำไมทำไมเหวี่ยงแม่งไปเลยอะไรอกไก่กูก็กินอยู่นะอกไก่ทำไมเพิ่มกล้ามเนื้อรู้จักว่าโอ้ยเฮียแม่งกระโดดถีบอีกแล้วอืมไข่แล้วไข่กูไม่รู้จักเออฮะทำไมทำไมยายเคฮะทำเพื่อนกูเหรออ้าวเพื่อนกูเพื่อนกูทำมันดีกว่าไม่ใช่กูมันทำเพื่อนกูอืมอืมเออเออเวนเอ้ยถามจริงกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
One hour later.
That's the dude we want.
มึงรู้นั่นนะไอ้พวกนั้นอะ
The accountant.
แม่งแต่งตัวเหมือนไมเคิลแจ็คสัน
Man, the Hun's got this marketplace sewn up tight.
แล้วแม่งก็กำลัง ซื้อขายกับพวกอาหารจีน ไล่คนจีนแม่
Cleon says that anything that comes in or out gets marked down in the ledger.
ง โคตรทำเรื่องโคตรผิดกฎหมายและคีออนใช้ให้เรามาดูมึงดู
See that shit?
ไอ้พวกเวนั่นอะ แม่งทำเรื่อง
We gotta steal that notebook.
เชี่ยยิ่งกว่าเราอีก
Come on, let's do this.
เราต้องไปดูอุ้ยฉุกหุงเพื่อนหน้าสะบักสะบอมมากูอีก
We're gonna have to follow him on his rounds. Don't be seen.
โอเคไม่ให้มันเห็นใช่ปะ
I better catch up.
ได้ได้ได้ ต้องค่อยๆตามมันไป
我冇精利用出咩見過。
หกร้านที่หนึ่งโอเค อ๋อร้านนี้ ร้านนี้ขายขายขายผลไม้ขายกล้วย แต่ร้านนั้นขายเสื้อแม่งไปคุยกับสาวขายเสื้อโอ้สาวเซ็กซี่ด้วย พูดเชี่ยอะไรของมันว่าฟังไม่รู้เรื่อง สกอร์ลอยตามไป ไอ้เจ้าน้องสาวแหม ขายเสื้อไม่พอเซ็กซี่ด้วยนะเนี่ยโอ้โหเราเนี่ย แล้วกูจะเนอทำไม ไปแล้วเขาเหมือนเขามูที่มือไปแล้ว ตามไปตามไป นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยว สะกดรอยตามไปภารกิจสะกดรอยตาม ไปไหนวะ นู่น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  อ่า ลงไป มันคุยกับร้านปลาโอ้เหมือนมันมาเก็บมาเก็บค่าที่เหรอ โอ้ไอ้เหี้ยนี่ โอเค มันมาเก็บค่าที่มันคุยเรื่องค่าที่แน่นอนแต่ภาษาคือกูฟังไม่รู้เรื่อง
You cruising for a bruising wearing that shirt in Chinatown?
เอ้ยเอา
Buy something good.
โทษทีแค่เสื้อมึงดีไปหน่อย
He's gonna spot me.
You're going to get yourself killed wearing that.
โทษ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 
The savage Huns are calling
เอาเฮียมันเห็นเหรอวะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Always smell like eel. It doesn't come off.
โดดหลบ โดดหลบแบบนินจาอ่า เดี๋ยวทีละ
Cover my back! Cover my back!
ไปอยู่ข้างหลังกู
Get over here. Lay low.
ไปตามไปนะ
This will never happen again.
โอเคให้มันเดินไป มันเดินไปร้านเสื้อก่อน ไปละ โอ้ยจุ๊บแอบ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มัน มันน่าจะเก็บสวยตรงนี้เฮ้ยเรียกใครอะ
This guy's getting pretty pissed off.
เอาเรียก เอา ไอ้โจ้วะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงพังร้านเขาทำไมอะ
Follow me.
พวกมึงแน่เลยอย่างงี้ แม่ง พังร้านเสร็จแม่งก็ไปเลย ไอ้เหี้ย เขาไม่จ่ายสวยมึงมึง ทำงี้เลยเหรอ ลบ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 เกะกะกู ตาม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 
今日也未啊？东做那俾我弟弟啊，咱都要够水啦的咯。
แอบฟังแอบฟัง โอเค
唔好讲啦，不要帮
เหมือนร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะใช่ไหม ดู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 มันไว้กดรอย ใช่ไว้
你想講話俾鬼狗聽啊？
唔該你啊，Please don't do this。講下啫，It was a joke。
อืม นี่ไม่ใช่เรื่องตลก
好啊。
มันจะเป็นร้านข้างหน้าละ
係有特傾啦。
ไปตามแล้วไปตามแล้ว โอเค ตามแบบไม่ห่าง
He's gonna spot me.
เฮ้ยหลบดิหลบดิหลบดิทุกคนเห็น
You are, shithead! Nursery school! Acting like a hun!
เออ ไม่
That should be it. Let's grab the ledger.
โอเค รู้แล้ว
Bowery and fuck some tourists up, huh?
Yes.
Hey, what are you
เฮ้ยพวกมึงอะ เจอหมัดกูหน่อยเป็นไงเก็บสวยเหรอ เก็บสวยเหรอเก็บสวยเหรอ เก็บสวยเหรอ
Teach these fools a lesson!
โอ้เฮ้ยไปอุ้ยอู้ ถ่ายเยอะมึงอะอุ้ย อย่าเล่นอาวุธ ไอ้พวกเล่นอาวุธมันไม่แฟร์เข้าใจไหมไอ้เวน มึงอะมานี่มึงอะมานี่ โดน อุ้ย มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน อ้าวบอสบอสพวกมึงลงแล้วต่อไปก็เป็นพวกมึงละต่อไปก็พวกมึงละบอสพวกมึงล่วงแล้วอ้าวเฮ้ยอาวุธตก อาวุธตกเหรออืมก็กูคืนอาวุธให้นะอืม อุ้ยเชี่ยใจเย็นนะเพื่อน
Now let's go find the kid with the marker.
ได้ของแล้วไปกันดีกว่า เสียโคตรทุเรศเลย
Come on, man. You gotta pay up.
ไม่เอานะเพื่อนมึงเอาไปสักหน่อยนะพวกมึงนี่แม่งเชี่ยจริงๆเลยอ้วกก็จัดของตามมันเลยเนี่ยมึงเห็นในมือกูไหม
It's got all the Huns gambling
อ่าพวกมันก็กำลังจะทำอะไรสักอย่างและแน่นอนแม่งไม่ใช่เรื่องดีไอ้พวกที่นี่แม่ง
Get it,
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
If you don't pay up,
เฮ้ยเอางี้นะจ่ายเงินมาแล้วกูเอาของไป มึงเข้าใจไหมฮะไอเวนก่อนที่กูจะบอกนายกู
Okay, man, okay. I just tell him I'm sorry. Tell him I lost track of time.
ฮะ
我你总还是唔系啦。Just tell him thanks, alright?
เอ
Thanks for everything.
อ จ่ายเงินเรียบร้อย
Hey, kid.
เฮ้ยเพื่อน
What you got in that bag?
ตรงอะไรกันเหรอ
Hey!
เฮ้ย
Hey!
เฮ้ย ตามอีกแล้ว ตามภารกิจไล่ตามฮึบโดด ตามไปตามไป เจ้าวิ่งเร็วซะด้วย วิ่งมารอกูอีกแล้วเวน หยุดวู้ฮู้ เอาเครื่อง ไปไหนวะนี่นี่ทางนี้ ทางนี้โอ้โหแม่งวิ่งไปไกลแก เหี้ยมึงไม่เคยรอกูเลยยังไงพวกเหี้ยนี่
Ghost!
เฮ้ย
We got trouble!
พวกมัน มีคนติดตามเรามา เดี๋ยว อืม กิ๊กกิ๊ก สั่งกิ้งเดียว หยุดไม่แฮตั้งท่ากันแล้ว กระทืบมัน
I've been waiting to let loose.
ลุกมานี่ลุกมานี่ลุกมานี่เอ้ย โอ้ย อืมกูกวาดคู่ได้นะ อืม เอานี้เอานี้มึงพวกมึงนี่มึงมานี่ไปก่อนเลยมึงอะเอามามามาอีกตัวมา อ้าวเฮีย เอาเดี๋ยวมึงคนเดียวแล้วเพื่อนเพื่อนลงไปข้างล่างหมดแล้วเพื่อนลงไปข้างล่างหมดแล้ววันนี้ อืมเล่นอาวุธเหรออืม อื
Don't fall down.
เออพวกกูคือ warrior เอ้าเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย พวกมึงมาจากไหน เออ
You should stay there, pal.
โอ้ย หลบดิเพื่อนเกะกะ อืม อืม จำไว้พวกกูคือ warrior เข้าใจไหม อ้าวบอสมาแล้ว นี่แอคสักที มานี่มานี่มานี่เออ เอาเฮ้ยเชี่ยมึงเกะกะกูทำไมเพื่อน อืมแอคเหรอแอคเหรอลุงโกชเหรอ
These guys were heavy.
ฮึ แอคทำไมลุงแอคทำไม อย่าแอคแก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่เฮ้ยอย่าอย่า แก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่เข้าใจไหมลุงฮึ ลุงแอคมันไม่ดีเข้าใจไหม แป้งลุงหรือเปล่า ไอ้เหี้ยมึงโง่เพื่อนบังเยอะกระทืบแม่งเลย แก่อยู่ส่วนแก่ไม่เป็นเหรอลุงลุกมาลุกมาลุกมาเฮ้ยเอาเพื่อนมึงเอาไปไหนอีกเนี่ย
Moly, this guy has serious moves.
แก่ก็อยู่ส่วนแก่เข้าใจไหม
Yeah, that's the way the Warriors play, man.
ทำไม ต้องให้ เด็กสอนตลอดเลยลุง อืมรู้จักหมัดเคลี้ยงควายป่ะลุง จิ้มแม่งเลย เอาลุงไม่เข้าใจใช่ไหม ไม่เข้าใจอะไรเฮียแม่งพูดคนละภาษากับเรา ลุกมา ลุกมาลุกมา เอ้าเพื่อน โดนเขาเหวี่ยงทำไมแล้วนะไอเวน เออเพิ่มเลือด อืม อย่าเกะกะดิเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้โหกูโดนเหวี่ยงคืนเลยเวน เออ ทำไมเพื่อนแม่งเข้าเกะกะเหวี่ยงเลยวะ หัวมันก็แข็งจริงไงลุงเออ หัวแข็งจริงๆเลยไอ้ลุง
Whoa, you just smoked that dude.
มาดิมาดิ
All right.
โอ้ย เออ
You must want to get wrecked.
เออจิ้มให้อะดิอะดิ เออจิ้มให้อีกอะดิอะดิอะดิ เออ โอ้ย โอ้ย เออเย็บ เย็บ อ้าวล้มอีกแล้วลุง ลุกมานี่ อืม เย้ เอ้ย เอ้ยโอ้โหเหวี่ยงกูอีกแล้วไอ้เวนไอ้ลุง โอ้ยอ้าว โอ้ เพื่อนกูโดนซ้อมจนล้มเลยเอาเอา เอากูโดนซ้อมจนล้มนี่หว่าไม่ใช่เพื่อน
Shit, man, what happened?
โอ้โหมึนมึนมึนอือหือมึงนี่เอาจัดเลยนะไอ้แก มานี่ลุกมาดิลุกมา ลุกมาลุกมาขอเข้าที่หน้าสักทีอุ้ยโดนไหม แค่แหละเอ้ยไอ้นี้ไอ้นี้จะหนีแล้ว อ้าวม้วนมือม้วนมือ มันหนีกูอีกแล้วเหรอ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ลุก ขึ้น
I know this hurts.
ลุกขึ้น เออบอกให้ลุกไง ลุกไหมลุกไหม ลุกไหมลุกไหมลุกไหม ลุกไหมมึงอะลุกไหม มานี่มานี่มานี่นี่นี่มานี่มานี่มึน ขอคุยด้วยขอ คุยขอคุยแบบภาษาวัยรุ่นหน่อยดิมึง
Whatever you got on you, hand it over.
มัน ส่งอะไรไปขายมา ขายไปหมด ขายมา ขายมาเออนั่นแหละ
Let's get this crap back to Cleon.
เอาละเราได้ข้อมูลแล้วกลับไปหาคีออนดีกว่าและกูจะ
I want my vest.
ไม่ตัดผม
You did good tonight, Fox.
มึงคิดได้ดีนี่ฟ็อก
You earned your place with the Warriors.
มึงทำได้ดีมากเลยวันนี้มึงเป็น The Warrior แล้ว โอ้แม่งมาเอาคืนบอสแม่งแน่เลยทรงนี้ นี่ เอ้ย
The Savage Huns, yeah!
โอ้โหแม่ง
We can't be stopped.
กูก็ไม่ยอมหรอกนะกูก็ไม่ยอมหรอกนะ อืม มานี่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  เหวี่ยงแม่งไปไกลดิ ทำไมโอ้โหแม่งไรเดอร์คิกมาเลยเหรอ อืม อื ม
Get the dogs!
มาดิมาดิ
You're
มาดิมาดิมาดิล่ะมาดิล่ะ โอ้ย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 โดนลูกกระทืบโดนลูกกระทืบ
Right in.
อืม มาดิล่ะมาดิล่ะ มาดิล่ะมาดิล่ะโอ้ยโอ้ย มาดิ
You
มาดิเก่งเหรอ เก่งเหรอพวกมึงอะเก่งเหรอเก่งเหรอลุมเหรอกูชอบจริงเลยพวกลุมเนี่ย กูก็ไม่เคยได้ลุมหรอกนะแต่พอดีว่าอืมันคันมือว่ะ คันมือว่ะปาดไปทีดิ อะไรเราเกะกะมึงอะ
Don't even try to get up.
อะไรมาควงมงควงมีดเล่นมีดมันไม่ดีหรือเปล่าเพื่อนมาช่วยแล้วอืม อืม อืมไหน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 อีกไหนอีกลุกมาทำไมไม่มีใครบอกให้มึงลุกสักหน่อย
Oh,
เกะกะมึงอะใหม่ป่ะ ใหม่ป่ะ เอ๊ะเอ๊ะเติมเลือดก่อน ไม่มีอะไร ในกล่องมีเลือดด้วยเนี่ยอยากได้เลือด งามไปเยอะดูทรง ไว้พวกแม่งมาเติมไปเรื่อยวะอ้าวชุดนี้เสร็จกูไปละอ้าวอือชุดนี้เสร็จกูไปละ มาดิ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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ กูไม่ได้ขายไก่ย่างมึงฟังกูบ้างไหมเนี่ย อุ้ย เอ้ยอย่าเกะกะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลุกขึ้นมาดิกู
You don't want to keep going, man.
บอกแล้วนะกูไม่ ขายไก่ย่างเข้าใจโอ๊ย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 
Follow me!
โอ๊ยอืม กูไม่ได้ขายไก่ย่างนะพวกมึงเข้าใจกูไหมเนี่ยอืมไม่ได้ขายไก่ย่างแล้วกูก็ไม่ได้ปากดีเหมือนพวก
You should stay there, pal.
มึงเข้าใจเปล่า เพื่อนไป
Let's go. Follow me.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Okay, okay, let's move then. Let's move.
ดีไปดีไป เดี๋ยวแม่งมาเติมอีก แม่งเอ้ยหาว่ากูเป็นคนขายไก่ย่างเฉยเลย เออ
Did you try the dumplings my mom made for you?
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจหมด กลับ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 
Hey, you guys learn any kung fu up there?
เฮ้ย ดูดิ ไอช่างจัดฝนไอช่างตัดผมแม่งไปสู้กับ
No,
กังฟูมาวะ
we taught the Huns a few things though, right, brother?
เออ กูสู้กับตังฟูแล้วก็ต่อยกับพวกหัวหน้ามัน
Fucking A,
ด้วย
not bad.
ไม่ไอชิ้นนี้ แม่งไม่เลว
Right on, brother. Looks like you're gonna have to trade that shirt in for a vest.
จริงเหรอเพื่อน ไอช่าง ตัดผมไอหมาป่าไอเวน
Cool. I can dig that.
ใช่กูโคตรคูล รับนี่ไป ความเป็นเพื่อนและมีสหาย